เอา ครับ คนงานนะครับ คนงานมาฝั่งสาย PE นะครับ ทำระบบน้ำใหม่นะครับ เนื่องจากปีแล้วนะครับ น้องลำไยหื้อสตางค์มา ปีนี้ต้องมาพัฒนาแหมรอบ แหมรอบนะครับ พัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับ ปีแล้วบ่ค่อยได้กิ๋นน้ำอิ่ม ปีนี้จะใส่สี่หัวเข้ามาเลย กิ๋นอิ่มเต็มตี้ จะได้อุดมสมบูรณ์นะครับ ลำไยก็จะได้มาตรฐาน ตลาดก็ต้องการนะครับ ต้องการลำไยคุณภาพนะครับ เฮาจะทำลำไยคุณภาพ เฮาต้องเรื่องน้ำนะครับ เรื่องการจัดการแต่งกิ่ง ใส่ปุ๋ยใส่น้ำหื้อสม่ำเสมอ ปีแล้วน้ำบ่ค่อยอิ่มดี เพราะว่าต้นมันใหญ่ขึ้นมา ใส่หัวสปริงเกอร์อันเดียว ปีนี้จะเอาสี่หัวเลยนะครับ ปีนี้จะล่อมันสี่หัวพ่อง สองหัวพ่อง เอาต้นขนาดมันว่า
สี่หัว 400,000 นะครับ ปีนี้
เรื่องแสน เรื่องเงินนั้นอยู่ที่ราคานะครับ ขอลำไยเฮาได้น้ำหนัก เป้าหมายคือเอาลำไยได้น้ำหนักนะครับ น้ำหนักเขาจากตี้ว่าหมื่นจะหื้อมันได้ 15,000 จาก 15,000 จะหื้อมันได้ 20,000 นะครับ น้ำหนัก เรื่องราคานั้นอยู่ตี้ต๊องตลาดนะครับ อันนี้เฮาว่าบ่ได้นะครับ ถ้าตลาดมาราคาดีก็ฟุกกั๋นนะครับ ม่วนกั๋น ถ้าตลาดแย่ก็อิดหน่อยนะครับ บางครั้งบางปี๋ก็กุ้มทุน ปี๋นี้ทำนอกฤดูน่าจะปุดตื่นแหมละ ราคาบ่มานะครับ ดีเก็บละ เซาะหาป้อเลี้ยงก็บ่ได้นะครับ อ้างว่าลำไยบ่ปอลำรถบ่มา ลำไยตันเดียวบ่มานะครับ เขาจะเอาตั้ง 2 ตันขึ้น 3 ตันขึ้น เขาถึงจะมานะครับ ก็บ่เป๋นหยังนะครับ มันก็เป๋นธรรมดาก๋านเกษตรนะครับ ก็ปุดตื่นพ่อง ขาดทุนพ่อง กำไรพ่อง ของเฮาทำดีไว้ก่อนนะครับ ครับ ก็คลิปนี้ทำเพื่อกลุ่มนะครับ ทำเพื่อเปื้อนสมาชิกกลุ่มลำไยแปลงใหญ่ตำบลแม่ลานนะครับ ได้เข้าใจในรูปแบบเดียวกันนะครับ ขอจบตอนนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ